ที่จะ จากที่มีการถามเข้ามาว่าถ้าสนใจจะซื้อขายหุ้นของประเทศเวียดนามจะต้องทำยังไงบ้าง วันนี้ผมมาเล่าขั้นตอนในการเปิดบัญชีเพื่อซื้อขายหลักทรัพย์ของประเทศเวียดนาม ผ่านบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสให้เพื่อนๆฟังครับ สวัสดีครับผมกุ้งครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสรรค์สังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero นะครับ อย่างที่เกริ่นไปแล้วครับ ผมเคยเล่าเรื่องของการเปิดบัญชีซื้อขายหุ้นต่างประเทศให้เพื่อนๆฟังคร่าวๆไปแล้ว หากเราสนใจง่ายที่สุดเลยเนี่ยก็แนะนำให้ติดต่อโบรกเกอร์ของเราดูก่อนว่ามีการเปิดบัญชีเพื่อซื้อขาย หุ้นต่างประเทศได้หรือไม่ มีของประเทศอะไรบ้าง ในกรณีของประเทศเวียดนามเนี่ยเท่าที่ผมทราบมาก็มีหลายเจ้าเลยที่สามารถเปิดบัญชีซื้อขาย ไปซื้อหุ้นของประเทศเวียดนามได้ ทั้งของบัวหลวง เอส ซี บี ซี จี เอช นะ แล้วก็มีอีกหลายเจ้าเลยครับ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือ เอ่อความยากง่ายข้อมูลบทวิเคราะห์ รวมไปถึงค่าธรรมเนียมที่เขาคิด และมีอีกส่วนหนึ่งที่อยากให้คิดถึงนั่นก็คือ เรื่องของการซื้อขายออนไลน์ได้ด้วยตัวเองนั่นเอง ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราซื้อขายออนไลน์ได้ด้วยตัวเองเนี่ยก็จะเป็นทางเลือกที่มันง่ายและสะดวกกับนักลงทุนอย่างเราๆมากขึ้นด้วย ซึ่งโบรกเกอร์ที่มีการซื้อขายผ่าน ออนไลน์ด้วยตัวเองเนี่ยก็ปัจจุบันจะมีของ Financial Cyrus กับตัว เค ที Smico ผมจะเอาของบริษัท Financial Cyrus มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะ เริ่มต้นเลยเนี่ยการที่จะเปิดบัญชี Global Trading ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง ถ้าเป็นลูกค้าของบริษัท Financial ใหม่เลย ก็ให้เตรียมเอกสารเนาะซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นการขอเอกสารจากเจ้าหน้าที่จะเป็นเอกสารคำขอเปิดบัญชี และสัญญาแต่งตั้งนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ ให้ติ๊กในช่อง Global Trading นะเดี๋ยวนี้ผมผมจะมีตัวอย่างให้ดู จะมีเอกสาร ดับเบิลยู แปด เบน แล้วก็จะเป็นเรื่องของเอ่อเอกสารในการเปิดบัญชี สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาหน้าแรกของสมุดบัญชีเงินฝากนะไว้หักบัญชีเพื่อฝากเงินเข้าตัวพอร์ตของเราเนาะ และก็จะเป็นเอกสารแสดงฐานะทางการเงินนะครับ อันนี้ใช้ประกอบการพิจารณาวงเงินนั่นเอง อาจจะเป็นเรื่องของสำเนาบัญชีเงินฝากธนาคารย้อนหลัง สาม เดือน หรือจะเป็นเอกสารแสดงเงินเดือนหรือรายได้ของเรา หรือก็จะเป็นพวก หลักฐานในการเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์อื่นๆ เช่นสลากออมสินพันธบัตรหุ้นกู้ รวมไปถึงพอร์ตหุ้นของเราก็ได้ เตรียมเงินชำระค่าอากรสแตมป์สามสิบ บาท หากถ้าเพื่อนๆเป็นลูกค้าของบริษัท Financial Cyrus อยู่แล้ว ก็จะเป็นการเตรียมเอกสารในส่วนของแบบคำขอเปิดบัญชีเพื่อซื้อขายหลักทรัพย์ Global Trading นะ หรือเป็นเอกสาร แบบคำขอเปิดบัญชีและสัญญาแต่งตั้งนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ครับ อันนี้ก็ต้องติ๊กในช่อง Global Trading มีเอกสาร ดับเบิลยู แปด เบน ด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นเอกสารที่ว่าเนี่ยเราจะติดต่อผ่านเจ้าหน้าที่ฝ่าย Global Trading ของโบรกเกอร์ แนะนำว่าให้ระบุข้อความว่าเพื่อใช้ในการเปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์กับบริษัท Financial Cyrus เท่านั้น และถ้ามีการเขียนลงข้อมูลแล้วเนี่ยถ้ามีข้อผิดพลาดใดๆก็ให้ขีดฆ่าข้อความในเอกสารและพร้อมกับลงนามกำกับในทุกจุดที่ขีดฆ่าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูตัวอย่างของตัวเอกสารแบบคำขอเปิดบัญชีและสัญญาแต่งตั้งนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ครับ พอเราติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่เขาก็จะส่งตัวเอกสารเนี่ยมาให้เราจริงๆเนี่ยก็สามารถ ปริ้นจากไฟล์ที่เขาแนบมาในอีเมลด้วยก็ได้ ก็จะมีให้ลงติ๊กตามที่เขาไฮไลท์มาไว้เลยนะอันนี้จะง่ายมาก Global Trading ลงชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดที่อยู่อาชีพอันที่จะงงๆนิดนึงคือผู้รับผลประโยชน์ที่แท้จริงอันนี้ให้ติ๊กตรงข้าพเจ้านะเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งว่าเป็นอย่างไร ในส่วนอื่นๆเนี่ยนะครับก็เหมือนกับเอกสารในการเปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ปกติเลย ก็จะไม่ได้ยากอะไรครับ ตรงที่ผมติดไว้เมื่อกี้ผู้รับผลประโยชน์จากการทำธุรกรรม beneficial owner ในตรงนี้เนี่ยหากระบุชื่อเป็นผู้อื่นว่าเป็นผู้รับผลประโยชน์จากการทำธุรกรรม บุคคลนั้นจะกลายเป็นเจ้าของบัญชีที่แท้จริงและจำเป็นต้องมีการเซ็นเอกสารมอบอำนาจเพิ่มเติม ดังนั้นเนี่ยจะแนะนำเพื่อนๆว่าถ้าเป็นเจ้าของบัญชีที่แท้จริงเนี่ยก็ให้ระบุตรงตัวเองเป็นเจ้าของเนาะอย่าระบุชื่อคนอื่นในช่องดังกล่าว ข้อควรรู้ต่อไปนะครับการเปิดบัญชี Global Trading ใช้เวลานานเท่าไหร่ก็อยู่ในระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หากเอกสารในการเปิดบัญชีครบถ้วนเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนที่โทรไปติดต่อเจ้าหน้าที่ ส่งชื่อที่อยู่หรือให้เขาส่งข้อมูลเนี่ยมาทางอีเมลก็ได้แล้วเราก็ปริ้นเอกสารกรอกข้อมูลให้ครบแล้วก็ส่งกลับบริษัท ก็จะใช้เวลาอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นั่นเองและจะทราบได้อย่างไรหากบัญชีเปิดเรียบร้อยแล้วบริษัทจะแจ้งผลการเปิดบัญชีไปยังอีเมลลูกค้าที่ได้ให้ไว้กับทางบริษัทอันนี้ก็ง่ายๆเลยครับเราลงอีเมลอะไรไว้เนี่ยเราก็ไปตรวจเช็คใน อีเมลของเราเราจะได้รู้ว่าอ๋อบัญชีของเราเปิดเรียบร้อยแล้ว ในอีเมลเนี่ยจะมีการระบุลิงก์คู่มือการใช้งาน ชื่อผู้ใช้นะ username ระบุ password รหัสเข้าใช้เพื่อเข้าสู่ระบบการซื้อขายออนไลน์พอเราเข้าครั้งแรกเนี่ยเราก็ค่อยไปเปลี่ยน password ของเราให้เป็นแบบที่เราจำได้นะเป็นแบบเฉพาะของเรานั่นเอง บัญชีการลงทุนต่างประเทศจะเป็นบัญชีประเภทใดก็จะเป็น cash balance นะ ก็คือจำเป็นต้องมีการโอนเงินเข้าไปและเราจะสามารถส่งคำสั่งซื้อหลักทรัพย์ได้ตามจำนวนเงินและก็สกุลเงินที่โอนเข้ามาเท่านั้นครับ ในการเปิดบัญชีมีจำนวนเงินขั้นต่ำที่ต้องโอนเท่าไหร่มีค่ารักษาบัญชีหรือไม่สำหรับตัวของบริษัทฟินันเซียเนี่ยอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เขาให้ผมมาเนาะก็จะไม่มีขั้นต่ำในการเปิดบัญชีการลงทุนต่างประเทศ แล้วก็ไม่เรียกเก็บค่ารักษาบัญชีแต่อย่างไร ในส่วนของการพิจารณาวงเงินมีตรงไหนบ้างนะครับหากใช้เรื่องของเอ่อสมุดบัญชีเงินฝากย้อนหลังสามเดือนเนี่ยวงเงินที่ได้จะไม่เกินสามเท่าของค่าเฉลี่ยยอดคงเหลือในบัญชี หากเป็นแสดงรายได้เอกสารแสดงรายได้เนี่ยก็ได้ไม่เกินสิบสองเท่าของรายได้ และถ้าใช้ตัว สลากออมสินพันธบัตรหุ้นกู้หรือแม้กระทั่งพอร์ตหุ้นของตัวเอง หากเป็นพอร์ตที่เปิดกับตัว Finansia เองเนี่ยครับจะได้ไม่เกิน สาม เท่าของวันที่พิจารณาวงเงิน ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆอยากได้วงเงินเท่าไหร่ก็ลองคำนวณดูคร่าวๆเนาะแต่ถ้าไม่แสดงหลักฐานทางการเงินเลย วงเงินที่ได้ในการซื้อขายหลักทรัพย์ต่างประเทศจะได้เริ่มต้นที่ไม่เกิน ห้าแสน บาท ในส่วนของเกรดน่ารู้ถ้าเราจะไปเทรด global ในส่วนของประเทศเวียดนาม กับบริษัทหลักทรัพย์ Finansia ไซรัสตลาดหุ้นเวียดนามมีอยู่ สาม ตลาดอย่างที่เคยเล่าให้ฟัง โฮจิมินห์ ฮานอย และก็อัพคอม เวลาเปิดปิดเนี่ยเริ่มตั้งแต่ เก้าโมงถึง สิบเอ็ดโมงครึ่ง แล้วก็รอบบ่ายตั้งแต่บ่ายโมงไปจนถึงบ่ายสามโมงครับ การที่เราจะเริ่มต้นไปเทรดเนี่ยต้องรู้ก่อนว่าการขายหุ้นจะใช้เวลาในการรับเงินอยู่ที่ T บวกสอง และที่สำคัญคือการแปลงค่าเงินจากไทยบาทเนี่ยจะต้องถูกแปลงไปเป็น ยู เอส ดอลลาร์แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นเวียดนามดอง ตรงนี้เนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายก็คือมี Interbank Charge อยู่ที่ สอง ยู เอส นะ มี Telex อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก แวต อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของการเปลี่ยนกลับจากเวียดนามดองให้กลับมาเป็นไทยบาท ก็จะต้องทำเหมือนเดิมก็คือเวียดนามดองไปเป็น ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็เป็นไทยบาท ตรงนี้มีค่าใช้จ่ายก็คือมีเรื่องของ Interbank Charge อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของวงเงิน ขั้นต่ำอยู่ที่ สอง ยู เอส ดอลลาร์เนาะ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ มีค่าธรรมเนียมขั้นต่ำ สิบเอ็ด เหรียญ สูงสุด ห้าสิบ เหรียญ บวก แวต สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก แปดร้อย บาทอีกต่อครั้งครับ ตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าการแปลงสกุลเงินเพื่อไปเทรดเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายค่าธรรมเนียมต่างๆเนี่ยไม่น้อยเลย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่สนใจจะเริ่มต้นไปลงทุนในตลาดหุ้นของเวียดนามเนี่ยก็อาจจะต้องคำนวณอยู่นิดหน่อยว่าเริ่มต้นจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมนะ ในส่วนของค่าคอมมิชชั่นจะคิดอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ ต่อรอบ ตรงนี้ยังไม่รวม แวต พอรวม แวต แล้วจะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสี่สองแปด ตรงนี้เนี่ยจะไม่มีค่าขั้นต่ำ ก็ถือว่าสูงกว่าบ้านเราพอสมควรเลยนะ อย่างเราเทรดเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหกเจ็ด ใช่ไหมครับ ขั้นต่ำ แต่ถ้าเทรดที่เวียดนามเนี่ยค่าคอมมิชชั่นเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดสี่สองแปด โดยประมาณ ข้อดีของการเปิดกับ Finansia Cyrus อย่างที่ผมบอกมีอยู่ สอง เจ้าก็คือ Finansia Cyrus กับตัว เค ที Smico ที่มีการสามารถ online trading ได้ ตัว Finansia Cyrus เนี่ยจะใช้งานผ่านแอปมือถือ วี เอ็น Direct Stock Trading หรือจะไปเทรดที่เว็บไซต์ตัว วี เอ็น trade dot f n cyrus dot com ก็ได้ แล้วก็เหมือนที่ผมเคยแนะนำตัวหุ้นไปว่าหุ้นบางตัวของเวียดนามเนี่ยจะมีตัว foreign room นะ foreign ownership limit นะครับ ก็คือมีการจำกัดการถือหุ้นของนักลงทุนต่างชาติในบางตัว ตรงนี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลครับ พอเราสมัครเปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมีการสมัครรับข้อมูลทางอีเมลได้ด้วย ในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเข้ามาให้เราได้อ่าน ถ้าเราสนใจตัวไหนก็ไปแจ้ง Marketing ให้คอยบอกเราไว้ก็ได้ เวลาที่มี foreign room ว่าง เราจะได้เข้าไปซื้อเก็บเข้ามาเป็นหุ้นของเรานั่นเอง ขั้นตอนในการเปิดบัญชีต่างประเทศแม้ว่าจะยุ่งยากขึ้นมานิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้ยากมากเกินไปนัก หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เริ่มต้นสนใจจะไปลงทุนในหุ้นเวียดนามครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ